สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง FreeStyle Chanel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู กระต่ายดำภูพานนะครับ เพิ่งคลอด นะครับ อันนี้คือคลอดเมื่อตอนเช้านะครับ ส่วนที่ผม ถ่ายตอนนี้คือในตอนของช่วงเย็นนะครับ วันเดียวกันนะครับ อันนี้คือเพิ่งคลอดสดๆเลยนะครับ นี่นะครับ คอกนี้นะครับ ได้ออกมาทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ แม่เป็นดำภูพานนะครับ รหัส พี สี่สองหนึ่ง นะครับ จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับ ซึ่งได้ออกมาเมื่อ ตอนอบรมเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนพ่อนะครับจะเป็น กระต่ายดำภูพานจากฟาร์มลุงบุญนำฟาร์มนะครับ ซึ่งจะ ตัวผู้นะครับ ตัวพ่อนะจะเป็นสีเทานะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่า ทั้งเจ็ดตัวนะครับ ตอนนี้ผมสังเกต จะเป็นสีเทาเหมือนพ่อเนี่ยห้าตัวนะครับ แล้วก็จะมี เฮ้ยจะมีตัวสีเทาเนี่ยเหมือนพ่ออยู่หกตัวนะครับ แล้วก็สีดำ อีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับ รวมเจ็ดตัวนะครับ วันนี้เพิ่งคลอดนะครับ สดๆใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้เป็น ยังไม่ถึงวันเลยนะครับ นี่นะครับ พาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ กระต่ายดำ ภูพานมหาสารคามนะครับ พามาดูนะครับ อันนี้ก็ เป็นกรงไม้นะครับ ล้อมด้วยตาข่ายนะครับ ส่วนพื้นที่เห็นนะครับเป็นเป็นพื้นไม้นะครับ แล้วก็ แม่เขาก็จะถอนขนออกมาลองให้นะครับ มาลองพื้นให้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเดี๋ยวจะเอาผ้านะครับ ที่เป็นนุ่มๆนะครับ มาลองให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลังจากที่คลิปก่อนนะครับ ผมได้ พามาสังเกตวิธีดูกระต่ายท้องนะครับ ด้วยตาเปล่านะครับ ซึ่งจะมองเห็นเลยนะครับว่าท้องของกระต่ายนะครับ จะมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวไปมานะครับ เหมือนกับว่า กระต่ายอยู่ข้างในท้องของแม่เขานะครับ ซึ่งสังเกตด้วยได้ สังเกตเองด้วยตาเปล่าเห็นได้เลยนะครับผม แล้วก็ถัดมาวันนี้นะครับคลอดแล้วนะครับผม หลังจากที่สังเกตพาไปสังเกตในคลิปก่อนนะครับ วันนี้คลอดเจ็ดตัวนะครับ นะครับ ก็ สำหรับแม่นี้นะครับ เป็นท้องแรกนะครับ ก็ต้องดูว่าเขาจะเลี้ยงลูกเขาได้ดีขนาดไหนนะครับ นะครับ ถ้าเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ก็น่าจะเลี้ยงลูกได้ดีอยู่นะครับ แต่สำหรับแม่ก่อนหน้านี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ คลอดมาสี่ตัวนะครับ ตายทั้งสี่ตัวเลยนะครับ นี่นะครับ พาพี่ๆมาดูนะครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่อีกสองตัวนะครับ เขาก็จะมีขนอย่างแบบนี้เลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกระต่ายคอกนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ นอนหลับปุ๋ยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ